Saucony Kinvara 12 รองเท้าวิ่ง Lightweight trainner ที่โคตรบางเบาแถมนุ่มอีกต่างหากนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเราได้มีโอกาสใช้คู่นี้แล้วมาสักระยะหนึ่ง วันนี้ก็ขอสรุปข้อดีของมัน สี่ ข้อนะที่เราเห็นได้จากการใส่รองเท้าคู่นี้ออกไปวิ่งนะครับ ข้อแรกก็คือ รองเท้าคู่นี้เบามาก นี่ Kinvara 12 คู่นี้เบาจริงๆครับ น้ำหนักนะที่ผมได้ลองไปลองชั่งแล้วเนี่ยกับซีรีส์ของ Endorphin รวมไปถึงตัวมันเองเมื่อรุ่นที่ สิบเอ็ด นะครับ เบาลง เก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม กรัมนะครับ จากเดิมเนี่ยมันหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็ถือว่าเบาลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเพื่อนๆ มันยังเบากว่าตัว Endorphin Pro อีกนะ คู่นี้ Pro สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบเก้า สำหรับ Speed นะครับ แต่คู่นี้ก็คือแค่ สองร้อยยี่สิบสาม กรัมเท่านั้นเอง เพราะนั้นมันก็จะเบามากนะครับ ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งของตัว Kinvara สิบสอง สอง ครับ คู่นี้บาง เพราะว่า drop มันแค่ สี่มิลลิเมตรนะครับ drop ก็คือจากส้นเท้านะ ความต่ำจากส้นเท้าที่สูง แล้วก็ไปที่หน้าเท้าเนี่ย ตัว drop ตรงนี้ครับ มันก็แค่ สี่มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นรองเท้า drop ต่ำนะครับ แต่ตัวโฟม Power Run เนี่ยนะครับ ก็ยังให้ความนุ่ม แต่มันไม่เด้งนะคู่นี้บอกเลยนะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารองเท้าที่มันเด้งนะ ผมก็จะแนะนำว่า Kinvara 12 เนี่ยอาจจะไม่เหมาะ คู่นี้นุ่มอย่างเดียวไม่เด้งนะครับ แต่ไม่ยวบ นุ่มแบบ firm ๆ สามครับ ข้อดีของรองเท้าที่เป็น drop ต่ำนะครับ นั่นก็คือว่าเพื่อนๆจะได้มีโอกาสฝึกกล้ามเนื้อบริเวณน่องบริเวณข้อเท้านะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราใส่รองเท้าธรรมดารองเท้าที่ drop สูง รองเท้า drop แปดหรือ drop หกเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ใช้กล้ามเนื้อในส่วนนี้น้อย เพราะนั้น Kinvara 12 เนี่ยถือว่าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่จะช่วยพัฒนาเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ฝึกกันนะครับ แต่ข้อแนะนำที่ผมอยากจะฝากไว้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยใส่รองเท้า drop ต่ำๆแบบนี้มาก่อนนะครับ ในช่วงแรกเนี่ย สิบ กิโล ยี่สิบ กิโลแรกนะครับ เตรียมตัวได้เลยครับ น่องระบมแน่นอน ใครอยากจะทดสอบ อยากจะทดลองเจ้าตัว Kinvara 12 ก็ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะครับ ส่วนใครที่เป็นแฟนประจำของ Kinvara อยู่แล้วเนี่ย ตั้งแต่รุ่น สิบ รุ่น สิบเอ็ด ผมว่าสบายใส่ได้ง่ายๆ ไม่มีปัญหา ข้อ สี่ ครับ ตัว upper ของ Kinvara 12 นะครับ โครงสร้างทั้งหมดเนี่ย ผ้าก็เป็น Engineer Mesh นะครับ ที่ทำให้มันบางขึ้น โปร่งขึ้นนะครับ ระบายอากาศได้ดีขึ้น ส่วนตัวลิ้นมันนะครับ ลิ้นรองเท้าของตัว Kinvara 12 เนี่ย ก็บางขึ้นกว่าตัวเดิม ตัว สิบเอ็ด มันจะหนากว่านี้ แล้วก็ตัวบริเวณ heel cup ทั้งหมดเนี่ย โครงสร้าง upper เนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ บางขึ้นเบาขึ้น แล้วก็ใส่สบายง่ายขึ้นกว่าเดิม รูปลักษณ์เป็นยังไง ถือว่าตัวเนี้ยแปลงโฉม Kinvara ใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ คู่นี้เหมาะกับใครบ้าง ตัว Kinvara 12 เนี่ยมันก็เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับคนที่เท้าปกติ ด้วยความที่ drop มันต่ำเนี่ย เพราะนั้นใครที่อยากจะหารองเท้า ที่จะมาฝึกกล้ามเนื้อบริเวณน่องเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าให้ทดสอบคู่นี้ดู หรือจะเก็บไว้มันเป็นเป็นหนึ่งในการทำ rotation รองเท้าของคุณก็ได้นะ ถ้าวันนี้เรามี เรามีตัวเนี้ย Speed เรามี Speed เอาไว้ซ้อมทำความเร็วนะครับ เรามี Pro ไว้แข่งนะ คุณอาจจะติด Kinvara ไว้ที่บ้านคุณอีกสักคู่หนึ่งเอาไว้ซ้อมพวกกล้ามเนื้อน่อง แล้วก็เอาไว้เก็บไว้วิ่งยาวก็ได้นะ คู่นี้เพราะว่ามันก็ไม่ได้เด้งอะไรมาก แต่มันก็ยังมีความนุ่มแล้วก็ support ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ความนุ่มเยอะๆนะ ผมก็จะแนะนำให้ไปลองพวกเอ่อจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Triumph นะ Saucony Triumph รุ่น สิบแปด ตัวนั้นโฟมก็จะหนากว่านี้แล้วก็จะนุ่มแล้วก็จะ support มากกว่านี้นะครับ แต่คู่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ใส่ซ้อมได้ใส่วิ่งทำความเร็วก็ได้นะ เพราะว่าคู่นี้มันเบานะฮะแต่มันอาจจะไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัวโฟมหน่อยนะครับ ว่าตัว Kinvara สิบสอง เนี่ยมันจะเด้งได้เท่าเทียมกับพวก Endorphin Series หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัว อันนี้ก่อนละกัน อันนี้ Pro นะครับ ความเด้งของ Pro จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ดู Speed Speed แบบนี้นะครับ นี่ครับ พวกนี้เป็นโฟม Power Run Plus หมดเลยนะครับ อันนี้ของ Kinvara สิบสอง นะครับ เห็นไหม มันจะ ตื้อลงไปเลย นี่ครับ นี่ครับ นะครับ จะเด้งสู้ไม่เท่านะครับ ก็ทิ้งท้ายสำหรับ Kinvara สิบสอง นะครับ คู่นี้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคารองเท้าที่ไม่แพงนะครับ อยู่ในระดับ กลางๆ แล้วก็เป็นรองเท้าที่สามารถใส่ซ้อมได้ในทุกวันนะครับ แล้วก็คนที่อยากจะ มีรองเท้าสวยๆสักคู่เนี่ย อย่างคู่นี้ Kinvara สิบสอง คู่นี้ก็จะเป็นซีรีส์ Bright Future Black Collection นะ ก็จะคล้ายกับคู่นี้เลย นี่ถอดคู่นี้สดๆ คู่นี้เป็น Endorphin Speed นะครับ คู่นี้ก็เป็น Kinvara สิบสอง สีก็จะคล้ายๆแบบนี้นะ แต่ก็ราคาถูกกันเยอะ คู่นี้ ห้าพันเก้าร้อย คู่นี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ผมเลือกใส่ตรงไซส์นะครับ ปกติผมใส่เบอร์ สิบ ยู เอส หรือว่า ยี่สิบแปด เซน Kinvara สิบสอง คู่นี้ก็เลือกใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา เพราะนั้นช้อปปิ้งซื้อจะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจ Kinvara 12 แล้วยังไม่มั่นใจว่าตัวเองอ่ะจะใส่รองเท้า drop ต่ำได้ไหม ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองไปที่ร้านดูก่อนนะครับ ไปลองสวมลองใส่ ถ้าที่ร้านมีลู่วิ่งก็ลองไปวิ่งเลยนะ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ส่วนใครที่เป็นแฟนอยู่แล้ว ผมก็แนะนำว่าคุณก็ไม่ควรพลาดรองเท้าคู่นี้ครับ Saucony Kinvara 12 คู่นี้เหมาะกับคุณอย่างแน่นอน ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนอยู่แล้วนะ และเกิดใครยังไม่เคยลองอยากให้ลองนะครับ จะได้มาเสริมพัฒนากล้ามเนื้อน่องของเราให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่ลองแล้วรู้สึกอย่างไร ช่วยคอมเมนต์บอกกันเราด้วยนะครับ วันนี้เราขอลาไปก่อน โอกาสหน้าจะพามาแนะนำรองเท้าคู่ไหน ก็คอยติดตามนะครับ ปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดี ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ